มรรคแปดตัวย่อนี่แหละครับหลวงปู่
เออให้ไปอ่านเอา
ครับผม
ให้ปฏิบัติตามมรรคแปดเนี่ย
ครับ
ปฏิบัติเจ็ดมื้อก็เป็นอรหันต์ไปเลย
<laughs> คือสิง่ายแต่ครับหลวงปู่
ฮะ
คือสิง่ายแต่ครับ
ฟังธรรมพุทธเจ้าหน่อยๆนี่บ่ได้หลายเลย
ครับ
ครับพ่อพ่อพุทธ พุทธังธัมมังสังฆังพุทธังธัมมังสังฆัง ขันเขาเจ้าวัน ใกล้สิเต็มอ่ะตักตัก ขันน้ำขันเดียวใส่องค์เท่านั้นก็เต็มบรรลุไปเลย
อืม
อืม สั่งสมบุญบารมีมา
เออ ให้ ให้เบิ่งพระพุทธเจ้า มีแปดพระองค์ มื่อนี้เขาถึงพระนิพพานไปหมดแล้วว่า ทั้งอรหันต์ทั้งหลาย
อืม